สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันที่ 7 มิถุนา 2564 นะคะ วันนี้ 10 โมงนะคะ จะไปรับการฉีดวัคซีนนะคะก็คือนอนเต็มอิ่ม ตามที่ได้รับคำแนะนำมานะคะ นอนหลับให้เต็มอิ่มนะคะ แต่เผอิญเมื่อวานได้รับรู้ว่าได้รับรู้กระทันหันว่าจะต้องไปฉีดวัคซีนนะคะ ก็เลยงดรับงานไม่นวด ไม่ออกกำลังกายหนักนะคะ ที่เตรียมมากคือน้ำดื่มนะคะ เตรียมน้ำดื่มไป2 ขวด แล้วก็จะมียาหมองยาดมนะคะ ที่สำคัญคือเตรียมใจไปอย่างมากเลยนะคะ ก็ 10 โมง 10 โมงที่จะต้องไปถึงที่นั่นแต่ว่าต้องไปก่อนค่ะ ไปประมาณ 9 โมงถึงนู่น 9 โมงครึ่งนะคะ ก็ถามว่ากลัวไหม ก็มีกลัวนิดๆ คือฟังข่าวนู่นนี่นั่นเยอะนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าก็กลัวเหมือนกัน แต่ก็พยายามทำใจให้สบาย เพราะว่าตัวเราต้องเดินต่อไปค่ะ อาชีพนวดนี่ต้องสัมผัสใกล้ชิดกับลูกค้านะคะ หรือว่าออกไปที่ไหนมันก็ไม่รู้ว่าจะได้รับเชื้อเมื่อไหร่นะคะ ก็ไปรับวัคซีนไว้ดีที่สุดนะคะ ก็เตรียมสภาพร่างกายสมบูรณ์ค่ะ เมื่อคืนนอนเต็มอิ่มมากตา นอนเต็มอิ่มแล้วก็เมื่อเช้าก็ทานข้าวทานยาแล้วนะคะ ก็อีกสักพักจะออกไปค่ะ ก็เลยมาอัปเดตนะคะว่าวันนี้เป็นวันที่ต้องไปรับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดค่ะเรียกพลัง โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ อัปเดตแค่นี้นะคะ สู้ๆ สวัสดีค่ะ